ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมเรือ55ฝีพายนะครับวันนี้พามาชมเรือ55ฝีพาย เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ลำนี้จะอยู่ที่วัดธาตุดำนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ ครับจังหวัดหนองคายศูนย์นภานะครับ เรือช่างสงวนศูนย์นภาครับลำนี้ครับซึ่งเดิมเป็นเรือโบราณนะครับ เป็นเรือพระเรืออีสานเป็นเรืออีสานนะครับเรือ หัวง่ามหรือว่าหัวแหยมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมข้างบนกันครับ ก็ไปลงน้ำมานี่ก็ แสงค่อนข้างจะมืดนะครับ <laughs> นี่นะครับเราก็ตอนนี้เราเดินอยู่ข้างบนเทรลเลอร์เนาะอันนี้ลำนี้ก็จะมีเทรลเลอร์ประจำตัว นี่จะเป็นโขนท้ายนะครับ เรือหรือว่าในยุคก่อนโขนท้ายก็จะใหญ่หน่อยนะครับ นี่เรามาถึงกระทงที่10นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองช่างสงวนนะครับลำนี้ครับ เรือสมัยก่อน นี่เป็นโขนหัว เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันครับ เดี๋ยวเดินไปชมด้านท้ายกันครับนี่เป็นเรือเหล็กเรือซ้อมเนาะ เป็นเรือเหล็กเรือซ้อม เราเดินไปชมด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับลำนี้จะเป็น เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ทางนี้เขาจะชัดเนาะ นะครับด้านท้ายครับถ้าเป็นเรือสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวเราคืบดูครับ นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับลำนี้ครับ ลวดลายก็จะเป็นลวดลายเอกลักษณ์ของทางอู่ เอกลักษณ์ของทางอู่นะครับอู่ช่างสงวนสุนภานะครับเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวเรือก็จะประมาณนี้ นะครับซึ่งลำนี้เป็นเรือขุดเสียบครับเดี๋ยวเรามาดูรอยเสียบนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นไม้ใหม่ครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ตะเคียนครับ ไม้เดิมตัวนี้เป็นไม้ใหม่ครับตัวนี้เป็นไม้เดิมนะครับ ซึ่งเวลาการต่อเรือนะครับเป็นลำเขาก็จะต่อประมาณนี้ครับ จะทำเป็นริมแหลมนะครับ ทำเป็นริมแหลม เอาแล้วหัวเรือเก่านะครับยังอยู่นะครับของลำนี้นะครับยังอยู่ นะครับผมเห็นแล้วครับ นู่นครับ หัวเรือเก่าอยู่ข้างบนนะครับซึ่งเป็นเรือหัวเหยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นก่อน นี่ครับ มันค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับซึ่งเป็นหัวเรือเก่า ครับหัวเรือลำนี้แหละครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองลำนี้แหละครับ ซึ่งเป็นเรือหัวแหยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้เดิมทั้งลำนะครับไม้ทั้งต้นนะครับลำนี้ครับ ไม้ทั้งต้นนะครับ ไม้ทั้งต้น แล้วก็ ต่อมาเขาก็ได้ไปทำเป็นเรือ ยาวขุดเสียบ นะครับแล้วก็จะเป็นรอยเสียบเรือนะครับตัวนี้ ลำนี้ก็เคยคว้า แชมป์ถ้วยพระราชทานที่สนามเทศบาลเมืองท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ถ้วยของ นะครับพระพันปีหลวงนะครับหรือว่าถ้วยพระราชินีนะครับ ลำนี้นะครับฝีพายชุดตีพันแสงนะครับ ในยุคนั้น นะครับชุดตีพันแสง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชิงกับถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะชิงกับ ค่ายของรุ่งสุริยาครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> จะประมาณนี้นะครับนี่ด้วยตาเอกลักษณ์เลยครับ แววตาของช่างสงวนศิลปา แล้วก็ลายเอกลักษณ์ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะประมาณนี้ครับที่ใส่ผลไม้หรือว่าหูกระต่าย นี่ก็จะเป็นหูกระต่ายนะครับ แต่ว่าลำนี้ก็ถือว่า ใหญ่ใช้ได้เลยครับ นี่เป็นเรือหนึ่งเดียวในอำเภอศรีเชียงใหม่ นะครับหนึ่งเดียวในอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นเรือยาว ขุดเสียบนะครับ แล้วก็จะมีเรือยาวโบราณอีกลำหนึ่งอยู่ที่ วัดกลางนะครับเจ้าแม่สองนาง อยู่แถวริมโขงครับอีกลำหนึ่งครับซึ่งเมื่อก่อนเป็นลำคู่กันกับลำตะเคียนทองครับ ลำเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วพักหลังๆมาเจ้าแม่ตะเคียนทองก็จะได้ ไปทำเป็นเรือขุดเสียบนะครับซึ่ง เป็นเรือขุดเสียบก่อนนะครับแล้วก็จะมีโบราณอีกลำหนึ่งจอดอยู่วัดแล้วก็ลำหนึ่งก็มาทำเป็นขุดเสียบนะครับ มีทั้งหมด2ลำด้วยกันนะครับอยู่ที่อำเภอสิงห์ใหม่ นะครับก็จะเป็นรอยเสียบ นี่อันนี้เป็นช่วงข้างหน้านะครับ ช่วงหน้า นะครับการเก็บเรือโอ้โหก็ถือว่าเก็บดีนะครับเพราะว่าหลายปีแล้วเนาะ ก็จะมีการแม่แรงยกขึ้นนะครับให้ล้อไม่ได้รับน้ำหนักมาก ครับช่วง นี้ครับ เราจะเป็นลายพญานาค นะครับลายพญานาค สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน นะครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง เรือ ถือว่าเป็นเรือโบราณเลยในยุคนี้ก็ว่าได้นะครับเป็นเรือขุดเสียบ ลายเอกลักษณ์ของเขานะครับ การเก็บเรือก็ถือว่า เก็บได้ดีครับ เพราะว่ามีการล็อกไว้ เพื่อไม่ให้เรือ ดิ้นหรือว่า เสียรูปทรงนะครับ ขอฝากติดตามทางช่องหมอผี Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอฝากช่องน้องใหม่นี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอเรือ นะครับ แบบนี้ในจังหวัดหนองคาย แล้วไปชมที่ต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ จะให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์มานะครับ ในช่อง YouTube หมอผี Channel นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ หากข้อมูลไม่ตรงหรือผิดเพี้ยนจากนี้ไปก็ขอโทษขออภัยไว้นะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงในช่องใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ